อาการป่วยของเธอดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันค่อยๆทำลายสุขภาพร่างกายของเธอเรื่อยๆ ความอ่อนแอของแม่ดูเหมือนจะทำให้อาการป่วยดูรุนแรงขึ้น เรื่องน่ากังวลเกี่ยวกับโรคร้ายของเธอนั้น หมอไม่สามารถหาสาเหตุได้ ในแต่ละวันร่างกายของเธอเริ่มทรุดโทรมลงไปอย่างช้าๆ เริ่มจากเล็บที่หักง่าย ตามด้วยเส้นผมที่ร่วงเป็นกระจุก และตอนนี้ผิวหนังของเธอกำลังลอกออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับว่าเธอกำลังได้รับยาคีโม ตอนนี้บ้านของพวกเราไม่เหมือนบ้านอีกต่อไปแล้ว มันกำลังเปลี่ยนเป็นเหมือนโรงพยาบาล เริ่มแรกมีผู้ดูแลเธอเพียงคนเดียว ต่อมาก็เป็น2 และตอนนี้เรามีถึง 5 คนที่อยู่ในบ้าน ถุงน้ำเกลือถูกแขวนไว้เต็มห้องของเธอ อุปกรณ์การแพทย์กระจัดกระจายไปทั่วบ้าน เตียงของแม่กลายเป็นที่เดียวที่เธอใช้เวลาทั้งวัน จริงๆแล้วฉันก็ยังไม่ได้เห็นเธอลุกออกจากเตียงเลยเกือบ1สัปดาห์แล้ว ความกลัวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในความรู้สึกของครอบครัวฉัน วันว่างของฉันหมดไปกับการคิดถึงแม่ และพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่เธออาจจะเป็น โดยส่วนใหญ่ฉันมักจะใช้เวลาบนอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลต่างๆ ด้วยความใคร่รู้ตามธรรมชาติของตัวฉัน คราวนี้ฉันจึงทุ่มค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถหาได้จากโลกอินเทอร์เน็ต อย่างไรก็ตาม ฉันแทบไม่มีโชคเลยที่จะค้นพบโรคที่เธอจะเป็นได้ ฉันคงนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ทั้งคืนแน่ แต่มีอะไรสักอย่างดึงดูดความสนใจฉัน ขณะที่ฉันนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ตรวจจับของฉันเหมือนบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นข้างนอก ฉันเงยหน้ามองไปข้างนอกหน้าต่าง และสแกนพื้นที่อย่างระมัดระวัง จนกระทั่งฉันเห็นเงาลางๆ อยู่ตรงนั้น รูปร่างสูงผอม มองเห็นโครงกระดูกชัด สีคล้ำดำ ยืนอยู่ริมต้นไม้ในป่าข้างนอก มีแสงเล็กน้อยที่ลอดเข้ามาในบ้านของเรา แต่แสงนั้นสว่างพอที่จะทำให้มองเห็นพื้นที่รอบๆ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันยืนนิ่ง จ้องมองบ้านของเราอย่างตั้งใจ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ฉันจึงเปิดหน้าต่างออกไป เฮ้ย ฉันตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ รูปร่างผอมแห้งนั้นยังคงยืนนิ่ง จ้องมองตรงมาที่ฉัน ฉันรู้สึกค่อนข้างอึดอัด ราวกับมันมีแผนการบางอย่าง กำลังรอให้ฉันหลับเพื่อลงมือทำแผนนั้น แม้มันจะเป็นการต่อสู้กับความกลัวอย่างหนัก แต่สุดท้าย ฉันก็สามารถหาที่หลับพักผ่อนได้ในคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นขึ้นด้วยความตกใจ หลังจากผ่านฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัว สปริงเก่าๆ ในที่นอนส่งเสียงคลืดคลาดอย่างรุนแรง ฝุ่นฟุ้งจากผ้าห่ม เมื่อฉันลุกขึ้นจากเตียง ราวกับว่าฉันถูกผ้าห่มบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันฝ่าความยุ่งเหยิงบนเตียงไปยังหน้าต่าง หลังมองออกไปไม่มีร่องรอยใดๆของรูปร่างลางๆนั้นอีกแล้ว ฉันรู้สึกโล่งใจเพราะฝันร้ายของฉันถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องโกหก เมื่อคืนก่อน ฉันฝันเห็นรูปร่างลางๆนั้นอีกครั้ง เข้ามาในบ้าน ขณะที่มันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในห้องของแม่ กระซิบบางสิ่งที่ฉันฟังแทบไม่เข้าใจ ฉันเฝ้ารอ อยากรู้ว่าสิ่งที่ฉันจินตนาการนั้นมันเป็นจริงหรือไม่ วันถัดมาไม่ได้แตกต่างจากตารางเวลาที่ผ่านมาเท่าไหร่นัก ในช่วงหน้าร้อน ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปข้างนอก วิ่งผ่านป่า สำรวจ และฝ่าผ่านต้นโอ๊กสูงใหญ่ ก่อนกลับบ้าน ฉันสังเกตเห็นสิ่งประหลาดบนพื้น มีเส้นผมหลายเส้นกระจายอยู่ มันดูผิดปกติอยู่บ้าง แต่เมื่อฉันค้นหาในใบไม้ต่อไป สิ่งต่างๆยิ่งดูพิสดารขึ้นเรื่อยๆ ข้างๆผมเหล่านั้นมีฟันหลายซี่ และฉันยังพบสิ่งที่ดูเหมือนเนื้อของมนุษย์ ดูเหมือนว่าผิวหนังของมือใครบางคน ถูกลอกมาจากกระดูกและกล้ามเนื้อ ชิ้นเนื้อชิ้นนี้วางอยู่บนพื้น ข้างชิ้นส่วนร่างกายอื่นๆ คล้ายถุงมือ ฉันกลับบ้านด้วยความสงสัย ฉันตัดสินใจหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับฉัน นั่นคือการค้นคว้า ฉันหาข้อมูลเกี่ยวกับชิ้นส่วนร่างกายในป่าแบบสุ่ม แต่ก็ไม่ได้คำตอบมากนัก ฉันยังคงค้นต่อไป แต่ก็เหมือนกับโรคของแม่ฉัน ฉันก็ยังไม่พบคำอธิบายที่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ฉันนึกถึงรูปร่างสูงผอมมืดคล้ำที่ยืนอยู่ข้างนอกบ้าน ฉันคิดว่าคงไม่เสียหายอะไร ถ้าลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมัน ผลลัพธ์ที่ฉันเจอค่อนข้างน่าตกใจเลยทีเดียว หากสิ่งที่ฉันเจอบนอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่ฉันเห็นข้างนอกบ้าน ครอบครัวของฉันก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะ เมื่ออ่านบทความต่างๆ มันบอกว่าชายคนนี้เป็นสิ่งชั่วร้ายพยายามสวมร่างมนุษย์ จากความพยายามหลายครั้งที่ล้มเหลว เขาอาจจะผลักเนื้อหรือชิ้นส่วนร่างกายอื่นๆออกมา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการปฏิเสธร่างกายมนุษย์ตามธรรมชาติ เพราะมันรับรู้ถึงร่างปีศาจของตัวเอง อย่างไรก็ตาม มันสามารถครอบครองร่างมนุษย์เต็มตัวได้ก็ต่อเมื่อดูชีวิตจากมนุษย์ปัจจุบันเสียก่อน และเมื่อเป็นเช่นนั้น ชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์จะยอมรับร่างปีศาจนี้ มนุษย์ประหลาดลึกลับตัวนี้ถูกเรียกว่า The Abstract Man ในขณะนั้น ฉันรู้สึกท้อแท้เมื่อเริ่มตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ สิ่งมีชีวิตนี้กำลังพยายามเข้าครอบครองร่างของแม่ฉัน แน่นอนว่าพอฉันลุกจากคอมพิวเตอร์เหลือบมองออกไปนอกหน้าต่างและพบกับภาพที่น่าขนลุกเจ้าตัวประหลาดนั่นมันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับรับรู้เรื่องใหม่ที่ฉันเพิ่งค้นพบและจ้องตรงมาที่ฉันใกล้ขึ้นกว่าครั้งก่อนจ้องมองแบบไม่ละสายตาเลยแหละใบหน้าของเขาจ้องมาที่ฉัน ฉันไม่สามารถเห็นถึงความเป็นมนุษย์ในใบหน้านั้นได้เลยเพราะเจ้าตัวนั้นมันไม่มีตาจมูกปากรูปร่างที่ผอมแห้งไร้สีสันและไม่มีความละเอียดใดๆตอนนี้รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยสบายนอนอยู่บนเตียงทั้งคืนกังวลว่าเจ้าตัวประหลาดนั่นจะจู่โจมตอนไหนฉันลุกขึ้นทุกๆชั่วโมงเพื่อคอยดูเขาตลอดเวลา เวลาตี 2เขาเข้ามาใกล้ขึ้น เวลาตี 3เขาคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นอีก เวลาตี 4เขาอยู่ใกล้จนน่าหวาดกลัว ในเวลานั้นฉันตัดสินใจบอกพ่อและแม่ ฉันปลุกพวกท่านและเล่าเรื่องชายคนนี้ที่ยืนอยู่นอกบ้าน พ่อของฉันคว้าปืนลูกซองและเดินออกไปข้างนอก ส่วนแม่ยังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ขณะที่พ่อของฉันกระแทกประตูให้เปิดออก เราทั้งคู่กลับพบภาพน่าประหลาดใจ ข้างนอกสนามหญ้าของบ้านเรา ว่างเปล่า ไร้ร่องรอยสิ่งใดๆ ฉันรู้สึกอาย คิดว่าบางทีฉันอาจจะเห็นภาพหลอนไปเอง วันต่อมา พ่อกับแม่ต้องออกไปโรงพยาบาล น่าเศร้าที่อาการของแม่กลับทรุดหนักลงเรื่อยๆ ฉันเก็บความเชื่อของตัวเองเกี่ยวกับโรคของแม่ไว้ เพราะคงไม่มีใครเชื่อเรื่องประหลาดแบบนี้ ฉันนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ พยายามค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The Abstract Man และพบสิ่งที่ทำให้ใจฉันไม่สงบยิ่งกว่าเดิม ฉันค้นพบว่ารูปร่างลึกลับนั้นพยายามทำลายข้อมูลเกี่ยวกับตัวมันอย่างรวดเร็ว ทันทีหลังจากที่สวมร่างของเจ้าของมนุษย์ เมื่อแม่กลับมาจากโรงพยาบาล ฉันรู้สึกประหลาดใจอย่างยินดี ท่านดูเหมือนจะหายดีแล้ว ท่านเดินไปรอบๆ ฉันรีบวิ่งเข้าไปกอดแม่ และฉันคิดว่าหลังจากนี้เจ้าตัวประหลาดนั้นจะหายไป ท่านสามารถกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้อย่างง่ายดาย เมื่อฉันกลับถึงห้อง ฉันได้รับโทรศัพท์ พอรับสาย หัวใจฉันก็หล่นวูบ ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากโทรศัพท์ เสียงแม่แผ่วเบา ราวกับใจจะขาด ลูก แม่รักลูกนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แม่ก็รักลูกนะ เสียงแม่เหมือนกำลังต่อสู้เพื่อชีวิต ฉันพยายามตอบกลับ แต่ทำอะไรไม่ได้ ขณะที่ฉันเหลียวมองข้างๆ ฉันเห็นสิ่งนั้น สิ่งที่ตอนนี้คล้ายกับแม่ของฉัน มันยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อมันอ้าปาก ฉันก็ได้ยินเสียงที่น่ารังเกียจไม่เหมือนแม่ มันส่งเสียงกรีดร้องและยืนจ้องมองฉันอย่างเคียดแค้น ฉันมองไปที่ประตูและพยายามวิ่งหนีเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นมันไล่ตามฉันด้วยความไวเหนือมนุษย์ และบังคับให้ฉันต้องหยุด มันคำรามเสียงแหลม ฉันคว้ามีดทำครัวที่อยู่ใกล้ๆไว้ คว้าแขนอีกข้างของฉัน และค่อยๆยื่นปากที่อ้ากว้างเข้ามาหาเนื้อของฉัน มันกัดแขนขาของฉันไม่สำเร็จ ขณะที่ฉันแทงใบมีดเข้าไปที่คอของมัน มันล้มลงกับพื้นเลือดของมันเองไหลอาบแก้ม มันกรีดร้องและดิ้นอยู่บนพื้น สิ่งประหลาดนั้นเปลี่ยนเสียงกลับมาเป็นเสียงแม่ฉัน มันกรีดร้อง ช่วยแม่ด้วยลูก ช่วยแม่ด้วย แต่ฉันไม่หลงกล มันดึงมือออกจากคอ แล้วคลานหนีด้วยสี่ขา ฉันอยากจะหยุดมันไว้ แต่ก็เร็วเกินกว่าที่ฉันจะทำอะไรได้ ขณะที่มันพุ่งหนี มันส่งเสียงร้องโหยหวนน่ากลัว และยังคงวิ่งหนีไปในร่างของแม่ฉัน และในวันนั้นแม่ของฉันก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ฉันคิดว่าบนโลกนี้คงจะมีที่ว่างให้เธอได้เพียงคนเดียว และสิ่งมีชีวิตนั้นได้เข้ามาแทนที่ The Abstract Man สามารถเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ และมันยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ ในร่างของแม่ฉัน ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน แต่อย่างที่ฉันเคยบอก มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อลบล้างข้อมูลใดๆก็ตาม เกี่ยวกับตัวของมันออกไป คำเตือนสำหรับผู้ที่อ่านข้อความนี้ ฉันขอแนะนำว่าให้คุณตรวจสอบนอกหน้าต่างทุกคืน เขารู้ว่าคุณรู้ และเขาจะตามล่าคุณทุกวิถีทางเพื่อกำจัดคุณ หากคุณมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นรูปร่างสูงใหญ่สีดำนั้น คุณต้องเก็บกระเป๋า โยนมันขึ้นรถ แล้วรีบออกไปจากที่ที่คุณอยู่ ถ้าคุณโชคดี คุณก็จะหนีรอดออกมาจากเขาได้ แต่ถ้าไม่ ก็เตรียมตัวสละร่างของคุณได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้ ทุกคนอย่าลืมไปเช็คกันด้วยนะครับ ว่ามีชายดำร่างสูงอยู่นอกหน้าต่างบ้านหรือเปล่า ไม่ว่าจะมีเรื่องหลอนใดๆบนโลกนี้ ผมจะพยายามหามาให้ทุกท่านฟังนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ